ในชีวิตประจำวัน ธนบัตรคือสื่อกลางเพื่อการแลกเปลี่ยนที่ประชาชนนิยมใช้มากที่สุด การทำให้ธนบัตรมีสภาพดี แต่ละชนิดราคามีปริมาณเพียงพอกับความต้องการใช้ จึงเป็นภารกิจของธนาคารแห่งประเทศไทย และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือการสร้างความเชื่อมั่นในค่าของธนบัตร กฎหมายกำหนดว่า ธนบัตรทุกฉบับที่นำออกใช้จะต้องมีทุนสำรองเงินตราเป็นสินทรัพย์หนุนหลังเต็มมูลค่า ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงไม่อาจพิมพ์และนำธนบัตรออกใช้ตามอำเภอใจ ไทยเริ่มใช้ธนบัตรเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า กว่า หนึ่งร้อย ปีได้มีการพัฒนารูปแบบแล้ว สิบห้า แบบ ถึงปัจจุบันมีธนบัตรหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า เก้าแสนล้านบาท มูลค่าอันมหาศาลสะท้อนผ่านกระดาษอันทรงค่า นี่คือเงินตราของไทยซึ่งเป็นที่ไว้วางใจเสมอมา